แอบมีใจปฏิพัทธ์รักอยู่กับ
พี่มังคยอกลับหรือยังก็ไม่รู้เนี่ย
มังคยอครับ
อุ้ย
อ้าว มาไงวะ
นึกว่าจะมาไม่ทันซะแล้ว พี่มังคยอ
กันที่มา
คือ
มาขวางหน้าไว้ทำไมเนี่ย
สิ่งที่ฉันจะพูดต่อหน้าพี่ในวันนี้เนี่ย เมื่อกี้ยังไม่ทันพูดเพราะว่าพ่อนั่งอยู่
เจ้าจะพูดอะไรมีเรื่องอะไรอ่ะ
ไอ้ย้อย
คือ
ไอ้ยอเขา
ฉันแค่อยากจะบอกพี่ว่า ฉันแอบรักผู้ชายอยู่คนหนึ่ง
กูว่าที่มึงคิดไว้อะเป็นความจริงแน่นอนเลย
มึงถามดิว่าเขาใส่ชุดสีอะไร
นี่มึงใส่เสื้อสีอะไรเนี่ย
อ้าว
อ๋อ
ตามบอดสีแล้วเหรอเนี่ย
อ๋อสีเขียวเออ
คิดอะไรอยู่เนี่ย
กูมองมึงสีดำว่ะ เออหลงรักผู้ชายใช่ไหม อยู่แถวนี้หรือเปล่า
เขาก็ อยู่แถวๆนี้แหละ
เออ ใส่
ก็เขินแรงหนาเนี่ย
ใส่ชุดสีอะไร
ใส่ชุด สีเขียว
มึงแน่เลย
เป็นอะไรนักหนาวะ
เออ ผมสั้นหรือผมยาว
ผมก็ คล้ายๆลองทรงนั่นแหละ
ใครใครลองเอาไอ้เหี้ยมาอะไรอย่างงี้ ไอ้วันขาแม่ขาดเลย อายก็ไปถีบที่อื่นมาถีบเลยกู
มึงเป็นไรนักหนาเนี่ยดุกดิกดุกดิก ไม่ใช่มึงแน่นอนมึงอะหน้าเหี้ยมาก
ว้าว
วันนี้ไฟมันไม่แจ่มเว้ย
ฉันแอบรักพี่นั่นแหละรักพี่มานานแล้วนะพี่มังคยอ ในกลุ่มอะพี่แก่สุดเลย
ฮะ
พี่รอสุด
เออพี่หล่อสุด
กันที่มา
ดูเป็นผู้ใหญ่
พี่จะมีความรักไม่ได้หรอก
ผู้ใหญ่บ้านเหรอ
ทำไมอะ
ใครพูดอะไรวะ
เขาบอกดูเป็นผู้ใหญ่
พี่มีความรักไม่ได้หรอกเพราะว่าพี่ต้องบวชให้พ่อให้แม่พี่ก่อน
ไอยอ
ฮะ
มึงจะบวชให้ใคร
ให้พ่อกับแม่กู
ชิบหายมึงจะแก่กับอุปชาย
พี่ฉันรักพี่นะ
คำสั่งของราชครูศิษย์ทุกคนห้ามมีความรักกับบุตรสาว และสำคัญที่สุดเราเติบโตมาด้วยกัน พี่รักเจ้ากันที่มาได้เพียงน้องสาวเท่านั้น ไม่ว่าวันนี้หรือวันหน้า พี่ไม่มีวันรักเจ้าจำไว้
พี่มังคยอ
โชคดีนะจ๊ะ
พี่มังคยอ ใจร้ายที่สุด จะไม่ยอมอกหักถึงแม้ ไม่ รักก็รอ ขอรักแต่มังคยอ จะไม่ขอ หนีไหน
รักคนที่เขารักเราดีกว่า
และคนที่รักกันที่มาด้วยใจจริงก็คือเจ้าบ่าวเพียวครับท่านผู้ชม
พูดอะไร
ถึงพี่ นี้จะจน แต่ก็เป็นคน จริงใจ ความรัก ของพี่ มอบให้
แล้วเธอ
น้องอย่าได้ หนีหน้า หัวใจซื่อตรง คงมั่น รักแต่แม่กัน ที่มา พี่รักกันที่มาจริงๆจากหัวใจของพี่
ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกมองเงาตัวเองซะบ้าง คนอย่างฉันกันเถอะมาไม่มีวันรักพี่
กันที่มา กันที่มา
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
สงสารหนูเหรอ
คุณป้าพรครับมอบรางวัลให้กับ น้องกรและชานนท์ครับ
กันที่มา ถึงวันนี้ กันที่มาจะไม่ตอบรักพี่ แต่พี่ให้สัญญา สักวันหนึ่ง พี่จะทำให้กันที่มารักพี่ให้ได้
ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพรักครับ